ขับรถ
เอาตังมา
นี่มีอยากที่ไหนล่ะ
มีคนเหมาครับ
คนเป็นเดินเยอะ
ไม่เกี่ยวกับตู้นี้นะ
เรามาจากต่างจังหวัดไม่รู้เปิดไปแสนมันไม่มีหรอกไอ้จะทำให้
ล้านหนึ่งครับ ล้านหนึ่ง ไอดอลผมเลยเนี่ย สาธิตครับอาชีพมหัศจรรย์นี่คนนี้เลย
ไม่มีหรอกพระอะไรที่เป็นทางที่จะพอขายได้
แน่นอนแน่นอน
ลูกค้า
สวัสดีครับวันนี้เรามาแบ่งปันพระเครื่องนะครับฉบับออฟไลน์ที่งานประกวดพระเครื่องที่จันทบุรีนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเดี๋ยวเรามีแผนว่าจะตั้งโต๊ะประมาณ6:30นะครับก็นี่บรรยากาศในงานประมาณ1,000 โต๊ะนะครับที่งานของป่ารักศรีเกตเป็นคนจัดนะครับแต่ตอนแรกคิดว่าจัดในห้างตอนนี้จัดข้างนอกนะครับร้อนมากอากาศนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะขายหมดไหมนะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปันแบบ คือขายแบบว่าเทน้ำเทท่าเลยไม่รู้ว่า FC มารอกันบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอเปิดแผงกันอีกทีเดี๋ยวรอไปชมกันครับไป ครับตอนนี้เราเริ่มเปิดแผงแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้จะขายหมดหรือไม่หมดเดี๋ยวมาชมกันครับ
ทุกท่านสามารถเข้าภายในศูนย์การค้าของเราได้นะคะจะอยู่ด้านข้างโอนเดนะคะ
ว่าไงพี่
เดินตรงเข้าไปตรงนั้นจะมีบริการประมาณ 40 ห้องนะคะ
อะไร ทุนมาแพงอะดิ 30 ก็เราโทรถามราคาพี่
อยู่ตรง ท่านเดินมาจากด้านหน้าเนี่ยเข้าทางประตูอากาศนะคะแล้วก็เลี้ยวทางด้านซ้ายนะคะจะเห็นร้านโอนเดนะคะ
20,000 กว่าแต่ว่าเจ้าของซื้อมา 40,000 กว่าก็เลย มาซื้อไฟพวกนี้มาไง
สามารถเข้าไปได้เลย
คู่นี้เอา 6,000พี่
จานปั้นเนื้ออะไรครับ
จานฟันเหรอมันไม่ใช่ทองมันเป็นเงินชุบ
พระหันตานะครับเดินเข้าไปได้เลยห้องสุขานะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
เอา 6,000 เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าระหว่างขายกับหาย
พบกับท่านนายกพยัคฆ์คำพันธ์พบกับท่านอุปนายก
อะไรจะเยอะกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ขายก็หายในวันนี้แหละครับ
คุณก้อยเมืองนนท์
อะไรจะเยอะกว่ากัน
หลายอุปนายกนะครับ
ขโมยได้พี่เหลือ
รวมทั้งคณะกรรมการทั่วประเทศนะครับวันนี้
ไว้ผมขายด้วย วางซ้อนเลย
จองตั้ง30ตัวได้วางจริงแค่10ตัว ก็ทีมงานนะดิ
รอพี่ไข่กับพี่ยุทธ เมื่อคืนก็ อธิบายเลย โรงแรมเราเปิดชั้นดีหมดเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนนอนดึกนอนสบาย
อะไรลูกพี่
เมื่อคืนพี่ไข่ถือเหล้าพี่ยุทธถือเบียร์ฮะก็เรื่องธรรมดามาสายนะครับ
เอา 600
โทรไปปลุกเมื่อกี้บอกแหมนอนสบายมากพี่ปกตินอนวัดนะครับงานนี้เปิด
เอาตังมา
VIP ห้องคืนละ 1,500 บ้าง 2,000 2,500 บ้างนอนนะครับมูลค่าทะลุ10
วางซ้อนเลย
ล้านนะครับ ใครชอบใจอะไรยังไงไปประมูลกันโดยเฉพาะเหรียญพิมพ์
ตัวไม่พอก็เอาของพวกเราเก็บก่อนแล้ววางฝั่งนู้น
มีเกือบทุกรายการนะครับ เจริญพรบนห่วงเชื่อมเสมาลงยาเสมาทองแดงเสมากระไหลทองกิ่งชินบัญชร
ไหนลูกพี่
ไปวัดใจทีใครใจกล้าใครใจถึงไปลุยบางครั้งมีหลุดมีตกวายนะครับ
2,000 ฮะ 15
ลองไปดูกันไม่มีงานไหนแล้วครับเจ้าสมเด็จมาประมูลงานนี้ มีทั้งสมเด็จบังพรหมมีทั้งหลวงพ่อภูนะครับพระบูชามีสมัย อยุธยาสมัย เชียงแสนนะครับนี่
เอา 35พี่
พี่โจ๊กมา สวยงามมากนะครับ เหรียญหลวง
ไอ้
เหรียญพระเจ้าตากทองแดงนวะมาครบนะครับสายทันไม่น่ากลัว
ใครมี 200 อาจารย์บอยมี 200ป่ะ
นะครับอาจารย์สมชายหลวงพ่อคงมีหมดนะครับ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวให้อีก 200 แป๊บนึงนะ
ไปลองดูกันนะครับ มาไม่ถึงเลยโฆษก นะ
เอา เท่าไหร่ดีวะเนี่ย
ทั้งคู่เลย
2,000
วันนี้ออกแล้วอาหารหิ้วเหล้าไปคนละขวด
27ได้ไหม
ได้30พี่
ขายได้30
30มันรีบจริง
ขาย30
มันซื้อมา30อะเอา30
เชิญครับเชิญ
มึงซื้อเมื่อวานเลยไม่ได้อยู่ในชุดนี้ไง
ดีใจครับดีใจเพื่อนพ้องน้องพี่มากันแน่นหนาครับ
ผมค้างพี่ 200 ตอนเนี้ย
อันนี้คืนก่อนนะ
อ่ะ
พันกว่าโต๊ะเต็มหมดแล้วนะครับ
ใช่พี่ต้อมมี 2,500
เอาเป็นว่าเป็นเกียรติประวัติของจันทบุรีเพราะจันทบุรีเนี่ย เขาเคยจัดสูงสุดได้ 800 นะครับ800โต๊ะ
พี่มีแบงค์ 500เปล่า
งานนี้ทำลายสถิติไปแล้ว ก็ชื่นใจ
เฮ้ยเอา
1,100ได้ไหมพี่
1,200ได้ไหมพี่ เอาตังมา 1,000พี่ เอาตังมา ครับ ของพี่เท่าไหร่นะ 1,000มาดีโอเครู้เรื่อง เอาตังมาพี่
ไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่เสื้ออย่างนี้มันผ้าห่อควาย ก็กระสอบมาทำ ไม่พอเลย เอาสายไปกินนี่
ฮะ ไม่ได้พี่ไม่ได้
10 กว่าคนนะ อายเขานะ
อันนี้100 ปีป่ะ เอา500เนี่ยเอา7 บาทพี่ เอาตังมา โหยังออกไม่ถึงครึ่งเลย ของพี่5 บาทใช่ป่ะ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เลือกก่อนเดี๋ยวผมติดไป500นะ ดูเลยครับ ไหนลูกพี่เพราะอะไรอ่ะ ผูแพ้วเหรอ700ได้ไหม ราคาอยู่ที่ผมเลยเปิดตามความรู้สึกอ่ะ ดูไม่เป็นไรถ้าใครขโมยตามสันดานเขาเลย
มาตัวไทยมาเร็วเร็วมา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 กินจ่ายตังค์
ขโมยได้เหลือพายผมขายด้วยนะครับ
ขโมยได้ให้ขายด้วยนะครับพระมีทุนนะพระมีทุนนะ
ไหนลูกพี่ เอา500อันนี้เอา5,000พี่ เดี๋ยวให้นะพี่ อันนี้ของพี่ใช่ป่ะอ่ะขอบคุณครับ 2,000ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ขาย
เท่าไหร่
ขายได้องค์ละ50-60
หรอซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
หมดนี้150ได้ไหม
เท่าไหร่นะ
150
โหถูกไป
เท่าไหร่
ถูกไป จริงได้องค์50จริงเลย
จริงพี่
300ไปเอา
200
เอามา มันย่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้พี่มันไม่ใช่รุ่นท้าย
อ๋อโอเค
รุ่นท้ายขายเป็นพัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมก็นึกว่ารุ่นท้ายตอนแรกอ่ะ
เหรอผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เอามาขายเละหมดเลยเนี่ย พี่เดินอยู่ไหนก่อน ไหนลูกพี่พ่อเกษมหมอ300เอาตังมา
เดี๋ยว ติดตาม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ส่งมือไม่มี
ไม่มีพี่บริการตัวเองเลยร้านผมอะ
หายไว้เนี่ยพี่
ฮะ
หายไว้
มันจะเหลือเหรอ เหมือนเอามาแจกให้เขาขโมยกันเล่น
หาเยอะเนี่ยพี่
เยอะดิในรังอยู่บานเลยน่ะ ได้มา ไม่มีคนอ่ะ <laughs> ไหนลูกพี่หลวงพ่ออะไร300
200ได้ไหมพี่
เอาตังมา พี่หมูได้พายัง
ยังไม่ได้เลยพี่
คุณปิยะเอาพาให้พี่หมูหน่อย พาที่ฝากไว้อะ ไหนลูกพี่
มันดิ
2,000ตังมา โอ้โหแบงค์ไม่มีแบงค์500เหรอพี่ มีไหม ผมจะไม่มีทอนแล้วเนี่ย แบงค์ย่อยพอไหม ไม่พอนะ
เดี๋ยวดูอีกเดี๋ยวดูอีก
พี่ดูดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเอานะแต่ติดไป500นะ หลวงพ่อโสธร เนื้อเงินด้วย1,000ต่อมาดิ โอ้ยถูกไป300 300มันขนาดนั้นเลยเหรอ เอาตังค์มา ไม่มีที่จะหายใจแล้วตอนนี้ ครับพี่ครับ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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สักครู่ ฝาออกก่อน หลวงพ่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้
2,000 ซื้อเท่าไหร่พี่
ฮัลโหล
วางใช่ไหมพี่ ต้องเดินอ้อมมาพี่ พี่หมูเข้าไม่ถึง 2,000 อันนี้ครับ500
พันได้ไหมพี่มันขายได้องค์ละ
เอาตังมา
เอารถตู้
3,000พี่
2,000แล้วกันพี่
โอ้ย
นี่ครับพี่
2,500แล้วกัน
พี่ของบ้างครับ
โอเคครับ
เนี่ย
ไหนลูกพี่ มันจะหยิบในตู้ยากมากเลยตอนนี้แป๊บ
ผมขอดูสีพี่เบี้ยเงินด้วยนะพี่ที่โซน
คุณทีม5 เหรียญเท่าไหร่ฟังราคาก่อน
แป๊บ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 เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงพี่แป๊บนึงทุกคนใจเย็น
เปิดเลยร้อยไปก่อนเลย
อ่ะครับ เอา1,000ได้ไหม ซื้อเท่าไหร่ อันนี้30พี่ นะวะ
200ได้ป่ะพี่
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ได้อะไร
เอาไว้ก่อน ติดอะไรวะ
26ได้ไหมเนี่ย
อะไรนะพี่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ อะไรนะโอเคโอเคครับครับครับ เอ้ยน้ำบัตรโทษครับพี่โทษครับ
เขาบอกตา
ขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษพี่ครับขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ศอกหลังสวน
เอา1,500 1,500พี่
1,000แล้วกัน
โอ้ยถูกไปเอาตังค์มา อันนี้20,000พี่
พี่800ได้ไหมพี่
1,000
ไม่ไหว
ครับ
นี่นะจบนะ
ครับครับ
นะพี่นะ800นะพี่
เอาตังค์มาพี่มา2,000พี่
1,000
ตังค์มา
มั่ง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 นี่งานกูมันต้องอย่างนี้อะไร
เห็นหน้า
ไม่เห็นเหรอเอามา
1,000พี่
500ได้ไหม
6 ล้าน
โทษนะครับโทษนะครับ
500โอมทีเดิม
เอามา
อ้าวถาดนี้เท่าไหร่
7,000
7,000 7,000
เฮียโอนนะ
200
ซื้อของหมดแล้วเมื่อเช้า
แต่เอาไป5,000
กล่องนี้บ้างกล่องนี้บ้างเท่าไหร่
โอ้โหกล่องทีเด็ดซะด้วยเอา 10,000
บวมเป่ง บวมเป่ง
ลูกค้าจะ <laughs> ไม่ต้องเดินกันแล้ว
เดี๋ยวอะไรไม่ได้ขายด้วยเลยพี่
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
กระซิบกระซิบสัก5 เหรียญดิ
5 เหรียญเหรอแป๊บหนึ่งนะ
นี่ครับผม
580,000ซื้อมาเหรียญละ150,000 150,000 150,000 ซื้อมาเหรียญละ150,000ซื้อมา13
งานน่าฟังอ่ะ
580,000พอดีเป๊ะเลยเฮีย ใช่ผมซื้อมาเหรียญละ150,000ซื้อมา2คู่นี้130,000 580,000พอดีเลย ไม่ได้ครับ <laughs> เอาไว้ก่อน
รถดูรวมลูกนี้เลยพี่
ได้เลยพี่
เท่าไหร่ครับ
ไหนอะเอา2,500ไป
เดี๋ยวต่อน้ำร่องไปก่อนนะเดี๋ยวต้องมีคนไปต่อ 450,000ได้ไหม
ไม่ได้ผมซื้อมาเหรียญละ150,000แล้ว ผมไม่เรียก
ไม่ตองด้วย
ในตู้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยห้าองค์เอง
<laughs>
450,000
เจ็บ
ต่อไปก่อนเขาจะได้รู้ว่าพระแท้ไง
เปิด
กำลังลุ้นว่าโอ๊ตจะร้องตังมาไหม
บ้าไม่ได้
พังดิ
ตังไม่ไหว
พังดิ กูอะพังดิ ต่อไปแล้วนะเดี๋ยวจะได้
นี่1,000ได้ไหมพี่
ฮะ
มีคน
1,000ไหม
เอาตังค์มาดิไอ้โธ่
ต่อไป
เปล่าแต่ของผมมันอยู่ที่เพื่อนผม
สำหรับพี่100 นึงผมก็ขาย
สิงเท่าไหร่สิง
ไหน
นี่จ่ายแล้วพี่
สิงเอา 20,000
อย่าให้ถึงหมื่นดิ
ไม่ได้เพราะเดิม
นี่นะวันที่จ่ายแล้วใส่เป๋าก่อนนะพี่
ได้ ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
อันนี้ 8,500 นะ
อันไหนอันนี้เหรอพี่
พัน
ไม่ได้ไม่ได้
มัน
ไม่ได้
เลยมันอย่างเดียวเลยนะซื้อหมดนะ
อะไรวะเนี่ยพี่1,000
ไม่ใช่ผม
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ได้อยู่ในตู้เหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่เอาไปเลย
เพราะผม
เอามาดูกันครับ โอ้โหรอดแต่รายงานเลี่ยมเงินทั้งนั้นเลยเอา7,000
โอ้โหเราไม่มีเลี่ยมเงินเลย
อ้วนจ่ายเงินไปรอบก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาใหม่ไม่ไหวแล้วปวดหลัง
เอาวางล่างเลย ทับไปทับมามันก็ ไหล
มีพันป่ะมี1,000ป่ะบ่าวพี่เกดโอน
มาพี่
โอน
โอนได้ไหม
โอนทุกวันแล้วเยอะมากเลย
<laughs>
ดูดิฮะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่เพราะว่าโอ้โหไหวแล้ว
ได้พี่ ขาขอบคุณครับ
ซื้อบัตรได้ที่ตรงนี้เลยนะตรงประชาสัมพันธ์นี่เลยหน้ากระต่ายโดยส่งจะได้มีเวลาส่ง
มันไม่ได้ถูกไป
ง่ายๆสบายๆนะครับ
มันถูกไปพี่นี่มันเงินนะ
งานจะได้จบเร็วรับพระกลับบ้านไวไม่ต้องมืดค่ำ
มันเงินนะมันเงิน มันเงินนะ
ถ้า
5,000ได้ไหม
12
แล้วขายพรุ่งนี้เนี่ยกว่าจะส่งเสร็จ
5,000 ได้ไหม
ไม่ได้โอ้โห
ล่อไปบ่าย
เท่าไหร่ได้เอาเท่าไหร่ได้
อันนี้ผมซื้อมาแพงผมซื้อมาแพง
ถ้าคุณซื้อวันนี้เขียนวัน
อันนี้ผมซื้อมา 4,000
เอาออก
นี้เช้าส่งเช้านะครับ
1,200
มันก็ปิดจ็อบเร็วกลับบ้านไว
เอาให้จบไป
โหน้ำบาทไม่ได้อันนี้ก็แพง
ทุกครั้งเนี่ย เมื่อมีการส่งพระล่าช้าเราขยายเวลาเนี่ย
แพงเอาออกไป อะไรแพงออก
ซื้อมาเต็มอ่องกันเลย
ทำให้เราคืนพระช้าเข้าไปอีกนะครับ พรุ่งนี้นะครับบนชั้น2นะครับฮอลล์เนี่ย
อะไรแพ้ออกเลย
โห
ถือว่าถ้านับภาษาชาวบ้านก็ต้องถือว่าชั้น3เพราะชั้นล่างตามห้างก็ถือว่าชั้น G
6,000 ไม่ได้ไม่ได้อันนี้แพงครับ
นะครับ แล้วก็1 2 แต่เรานับ
โอเคขอบคุณครับ
4,000
บ้านๆเลย
อันนี้ได้ 7,000
แล้วกัน
1 2
เลย
4,000แล้วกัน
3 ฮอลล์อยู่ชั้น3นะครับ
เอาตังมา
จะได้โดนเขาบ้าง
เริ่มเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าส่งพระได้เลยนะครับ
25ไงราคายุติธรรมไหม
1,500แล้วกัน
ฮะโหถูกไป 2,000 ถูกไป
ติด500ได้
ถูกไปพี่ 2,000 2,000 2,000
เท่าไหร่พี่ 2,500ได้ไหม
3,000แหละมีกินแล้ว
มาได้เลยนะครับเราจะซื้อบัตรซื้อตั๋วที่จะส่งประกวดพรุ่งเช้านะครับ
500นะ
เพื่อเป็นการ save เวลาในการกลับไปนั่งเขียนนั่งอะไรให้เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
นะครับ จะเป็นโต๊ะสปอนเซอร์ก็ดีโต๊ะพื้นที่ก็ดีหรือโต๊ะต่างจังหวัดก็ดีนะครับเพื่อให้งานเรากระชับ
แป๊บนึงครับ
เราจะได้กลับกันไม่ค่ำ นะครับ
2,500
มาที่ประชาสัมพันธ์นี่เลยนี่บันไดตัวใหญ่นี่หน้าห้องน้ำนี่
เอาตังมา
ห้องน้ำนะครับเดินเข้าไปในห้างได้เลยนะครับผ่านร้านลูกค้าไปมี40ห้อง นะครับ ไม่ต้องไปสะเทือนใจมาเอ้ยกูปวดเยี่ยวแต่เช้ามืดไม่มีที่ฉี่ เข้าไปเลยนะครับ
นั่งเฉา
มีรถมาแล้ววนขวาต่อใต้ดินไปเลย
นั่งเฉา
ก่อนห้างเปิดเป็นของเราหมด หลังจากห้างเปิดเดี๋ยวต้องแยกกันจอด
ว่าไงจ๊ะ ขอดูข้างในก่อน
ไม่มี
300เจ๊
สอง
เอาตังมา
เพื่อความสะดวกสบายนะครับจอดรถได้
ไอ้นะ
ไหนลูกพี่ อะไรวะเนี่ย
ใช่อันนี้เขาเป็นแท็กซี่เราไม่สามารถจะตั้งโต๊ะได้
เอา 500 ตังมา
เพราะเดี๋ยวห้างเปิดเราก็จะเปิดน้ำพุ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอทีละคิวนะครับ
ใช่
1,500
อ่ะเชิญนะครับ
ปืนแตก
เหรอไม่รู้รุ่นไหนหรอกครับผมดูพระแท้
จำหน่ายบัตรแล้วนี่ก่อนงาน1 วัน
แท้ เบาๆเล่นไม่แพงปืนแตกอ่ะ
ผมจะได้มีเวลาเขียนมีเวลาจดมีเวลาแก้นะครับ
200
เอามาส่งกันนะครับ
ไปดิพี่
พรุ่งนี้เราจะได้มีเวลา save ตัวเอง
อย่าถามที่ลง เดี๋ยวมันแพง
อย่างน้อยกลับบ้านไว
ผมขอเก็บก่อน
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวดู
ซื้อมาแพงครับ โอเค
Thank you
300พี่ยังไงค่าเลี่ยมยังไม่ได้เลย เอาตังค์มาดิ
แล้วนี่เท่าไหร่นี่หกเดียวแล้วพี่
3 บาท
อันนี้ดีกว่า
อันนี้วางเลยพี่
ใบเดียวเท่าไหร่เอาโอนอ่ะ
อันไหนพี่ปูหงเหรอ
วางเลย
เอา700 700บรรยากาศในงานเราคนโคตร คนแผงอื่นมาอยู่แผงเราหมดแล้วครับ แผงข้างๆเกลียดขี้หน้าผมหมดแล้วดูดิ ขนาดร้านคนในร้านผมเองจะใส่ไซยาไนด์ผมแดกก็ไหนไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวดูนั่งตาเขียวปัดกันเป็นแถวเร็วมาด้วยกันนะเว้ย ไหนครับ อะไรก็ไม่รู้2,500ไป
15
อุ้ย20มีกินพี่องค์เดียวก็เกินแล้วพอบันแหลมอ่ะ มีอะไรอะพี่เฮ้ยโอ้โหงานจังด่งด้วยเฮ้ยขอโทษครับ เอา1,000ตัง
ขอบคุณครับ
อยู่ร้านผมก็ขายได้ราคากว่าเยอะเลยนะกูมาทำไมเนี่ย
มาเที่ยวมาเที่ยว
อะไรวะเนี่ยเอา1,000พี่ โอ้โหถูกเกิน700เออ ครับผมครับ ไหน เอาหลับตาขายเลยนะเอา1,500ไม่ต้องดูอะไรมากมายไง ใจพอป่ะ
โอเค
โอ้1,000
อ่ะ
ขายถูกยังต่ออีกตายแล้ว
ดีใจนะครับ ไม่เป็นไรขายหลุดขายหลงเป็นเรื่องดีครับ
200ได้ไหม 9องค์อ่ะมัน180เออ
นะครับ ดีใจด้วย อย่าลืมว่าโซนพื้นที่นะครับจันทบุรีระยองนี่หลวงพ่อทิมนี่
3,500
พี่เท่าไหร่ครับ เห็นพี่บัตร
ถ้าเขาซื้อเราเนี่ยตั้งสติไว้เลยแท้แน่นะครับเพราะคนเต็มเดินเยอะ
อ๋อสวัสดีครับ ไม่เกี่ยวกับตู้นี้นะ
เรามาจากต่างจังหวัดไม่รู้เปิดไป 150,000มันต่อ120,000 ขายเลย
ล้านหนึ่งครับ ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่ง
ต่อมา
2,000พี่
ได้อายครับ
เอาไม่เอาอันนี้เท่าไหร่
แมวไหน แมวนี้ใช่ไหม
ดีใจนะครับได้ซื้อได้ขาย
แมวนี้นะ
เป็นความสุขร่วม
300
500 ตังมา
กัน ผู้จัดก็ปลื้มนะครับผู้ขายก็ดีใจได้เงินกลับบ้าน
500 ไม่ได้
ไม่เอาพ่อเงินมาดู
ตังมา
ยังไงก็ซื้อบัตรก่อนพรุ่งนี้เราจะได้
แป๊บนึงครับ
มีเวลา save ตัวเองนะครับส่งไวรับพระกลับไวอย่างเงี้ย
ได้ 3,000
ทำไมงั้นแล้วกลางวันลุมกันเนี่ยกว่าจะ
ไม่ได้
รับพระจบรอบไปบ่ายสองเลยตัดสินรอบไปบ่ายสี่ตายหาอะไรกลับบ้านมืดอีกนะครับ
อะไรอ๋อ เอาตังมาพี่
200ได้ไหม
อะไร200ได้ไหมเอาตังมาพี่วัดแคเนี่ยนะพระใหม่เหรอ
ไม่ มีตัวหนัก
จัดไป อุ้ย600แล้วกันมันขายได้เป็นพัน เอาตังมา กูมาเหมือนมาแจกอะ มาทำไมวะเนี่ย
ดีกว่าหาย
มันหายอยู่แล้ว ครับ รอแป๊บนึงครับ เอ้ยพระเจ้าพระเจ้า ของใครวะ500เนี่ย1,200เอาตังมา เฮ้ย เอาหลับตาขายเลยเรา5,000ป่ะ อะไรนะ ได้มาแป๊บ ไม่ได้พี่โอ้โห เห็นแล้วผมเห็นแล้วพี่ดูแล้ว400พี่ ตังมา เสียวเลย3,500ไป ขายเหมือนแจกอะ
ยอมนะ5,000ยอมนะ
โอเคพี่ ได้พี่ โอ้ยงานจังดุ่งซะด้วยดิ นี่จะแท้ไม่กี่ล้านวะเนี่ย เอา1,000ได้ แป๊บ
มี20รางวัลถึง20ท่านนะครับท่านละ
ไม่แพงเลย
ต่อมาพี่ อย่าไปซีเรียส ราคาเปิดเป็นราคาสมมุติ
15
อุ้ยว้ายตายแล้ว
เอาเถอะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เฮ้ย
ขายราคานี้แม่ตีตายเลยโทษครับพี่
ครับครับ
ทั้งหมด
อะ
3,500 รายการนะครับเพราะใช้เวลาได้ใช่ไหมลูก
ไม่ได้เลย
สแกนได้ใช่ไหม
ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
นะครับ
15,000
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารับรางวัล
ถุงใหญ่เกินเขินเลยได้แค่นี้เอง
ไม่ไรไม่ว่ากัน นอนได้นอนไป
3,000
นอนได้นอนไปคืนนี้ทำงานหนัก6 โมงต้องพูดกันเที่ยงคืน
ห่างเยอะ
นั่นแหละครับ
25
20
25พี่
22
25จริง มีแล้วตลาดใบนี้ก็รั่วแล้วรั่วแล้วเนี่ยชิ้นนี้เดียวรั่วแล้ว เอา 5,000พี่ ไม่มีใครมีหลักๆมาเลยนะมีแต่ย่อยๆๆๆ300เข้ามาผมย่อยๆย่อยๆย่อยๆงั้นเลย300แหละ มีกินเหล้า ยังไม่เจอคำว่าหลักสักคนเลยเนี่ย อ่ะ ขอบคุณครับ
ตะกี้ผมบอกนะว่าพระหลักๆนั้นเลย
เออดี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 เอาขอบคุณครับ อะไรพี่2,000 บุเงินบุเงิน
1,000ได้ไหมพี่
โอ้ยถูกเกิน ถูกไป เหมือนมาทำบุญครับ ให้เขาได้พาหลุดไปกินตับเล่นแล้วก็ไปลงแบบว่าหัวเราะย้อกันหน้าเฟซนะอุ้ยได้หลุดจังวันนี้งานประกวดจันทบุรี
1,500แล้วกันนะครับพี่
แต่ต่อหน้าเราอุ้ยย่อยๆ
1,500แล้ว
เอาตังมา ต่อหน้าผมอุ้ยย่อยๆครับย่อยๆ700
ครับพี่
เอาตังมาดิ
โอนได้ไหม
เดี๋ยวให้
รับหลังนิยมสุดในสามโลก
<laughs> ต่อหน้าอุ้ยพี่ย่อยๆ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ว่าเราได้มีโอกาสมาร่วมกัน นะกับงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชา
3 องค์เอา
นะเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังทั่วประเทศนะครับวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะทางด้านอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะซึ่งก็เป็น
เหรียญ 15 5 ของพี่ใช่ป่ะโอเค
ท่านนายกเล็กนะของจังหวัดนะปราจีนบุรีของเรานะวันนี้ท่านก็เรียกว่ามาแต่เช้าเลยนะครับยังไงก็เรียนเชิญก่อนสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วอยากจะร่วมกิจกรรมดีๆมาซื้อบัตรพร้อมกล่องก่อนนะซื้อบัตรได้เลยนะตอนนี้เราจำหน่ายบัตรล่วงหน้านะครับในราคา ต้องบอกเลยว่า
300ตังมา
พลาดไม่ได้จริงๆ
ไปลงวันเดียวเหมือนก็จะขาจะพิการ
อยู่ไหน
พี่โตบารมีสยาม
ตังมา
เห็นไหม
นะแล้วมานั่งคู่ก็ใครเป็นคู่
เนี่ย
คู่ก็เฮียเซียนสมัยเนี่ย
เนี่ย
เหมือนแล้วพี่นี่ท่านเจอ
3,500 3,500มีกินแล้ว
น้องอีกคนหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณ
เออตังมา
น้องคุณนะ
น้องเลยสวรรค์บางปะแม
มา
ซื้อเหมือนแจกอะยี่ซื้อเหมือนซื้อองค์ละ50อะ
สวรรค์บางปะมา
คุณเป็นพี่เป็นน้องกันแบบไหน
นะ
พูดจนพูดไม่ถูกโอ้ยคุณบัตรลงโป๊ะ
คุณบัตรลงโป๊ะ
ไหนลูกพี่
คุณเขตสุกเชอ
ใคร 500
นี่ถือว่าเป็นกลุ่มผู้บริหารของ
ตังมา
ตลาดกระทิงลาย
อ๋อกระทิงลายชมรมพุทธคุณกระทิงลาย
องค์ละพันพี่
แต่เองอย่าไปเจอ
ใครอ่ะ
2,000
เองอย่าไปเจอ พี่ชายฉันนะ
เอาตังมา
ใครครับ
โอ้โหนี่ดุที่หายเลย
เอากี่องค์
ใครวะ
เข้ากระทิงลาย
มันมี 20กว่าองค์
พี่หวิน
แต่ว่าตะวิ
มี 20กว่าองค์
ตะวิน
เอาตังมา
จะต่อย
โอ้โหมีอยากจะร้องสิ
ขอบคุณครับ
ไปต่อยแค่เมื่อไหร่นะทำไมอ่ะ
นายทวารรู้เรียกประตู
เท่าไร
นั่น
น้องแชม
1,000
น้องแชมป์
ป์เจริญลาภ
เจริญลาภ
เมื่อวานนี้ไม่เห็น
ตังมา
โอ้โห
กินเลย
นี่มันบินไม่ไหวเหินไม่ไหวเลยสิ
700 เหรอตังมาดิ
ก็ดูรูปร่างของมันสิ
ขอบคุณครับ
รอบที่8แล้วเนี่ย
เตี้ยป้อมสูงโป่งดู
เดี๋ยวจะกี่รอบก็ได้ตังค์เหมือนกันแหละ
เรื่องเวทีกองทัพ
1,500 พี่
ทำไมจัดเวทีแล้วก็ทีมงานเราจะเข้ากันหลายคนลูก
ตังมา
เข้าของกันดี
คอยดูแลด้วย
2,000
ๆคอยดูแลกันดีๆ
ถูกไปพี่ 1,500 ไป
พระดูแลกันให้
1,000แล้วกันผมไปได้หน่อยพี่ไม่ขาย
แบบ อย่าให้ขาดสายตาเป็นเด็ดขาด
เอาตังมา
ถูกต้อง
ขอบคุณครับพี่
โอ้โหนี่ทีมงานน้องฉัน
โอนจ่ายรถโอนจ่าย
โอนนะ
มาจากทางจังหวัดนครปฐม
ผสมเฮ้ย
นครปฐม
นครปฐม
นะ
นครปฐม มันไม่มีหรอกไอ้จะทำให้
ไอดอลผมเลยเนี่ย
ทำไมจะไม่มี
ค้าขาย
สาธิตครับอาชีพมหัศจรรย์นี่คนนี้เลย
พระอะไรที่เป็นทางที่จะพอขายได้
แน่นอนแน่นอน
ลูกค้าชอบ
เอาพี่
เอาของที่จะประมูลเนี่ยนะ
โคศก พูดตั้งแต่
เป็นอะไร
เป็นของราคาหลักล้านนะ
เช้าเย็นเที่ยงอ่ะโคตรโอ้โห
โอ้โห
ผมอยู่วงการตั้งแต่เด็กพ่อผมก็พูดตั้งแต่เล็กๆโอ้โหมาก
มีที่ไหนใคร เคยกล้าเอาสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมมาประมูล
เอ้า
โอ้โห
แต่งานนี้อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตฮะ
ดูดิดูมันเลือกพระผมดิ เนี่ยทีมงานในร้านดูมันเลือกเลย
นี่ คุณต้องดูสโลแกนเขาซะก่อน
มันมี 20,000 น่ะต่ำๆอ่ะ
ถ้าไม่บ้าจริงไม่ใช่รักสีเกต
เนี่ยล่ะ
พี่เขาจะเดิน
สโลแกนเป็นไง
ได้ลองหลับตาได้เท่าไหร่พี่
ขอให้อธิบายวิชาการก่อน พออธิบายเสร็จค่อยมาซื้อ
เฮ้ย
500,000
ทำไม
ลูกกระทิงดำก็ถ่ายคอนเทนต์เว้ยเฮ้ยถ่ายที่ไหนวะเนี่ยไอ้เจ้าโอ๊ต
500,000 สวัสดีครับ นี่นะครับ
ของ
ผมตั้งแต่ผมตัวแค่นี้ผมเอาเหล้าไปแลกโอวัลตินเจลี่นะฮะ
อาจารย์ทิงดำสัตว์ นะฮะก็คือนัก
ลูกชายแม่อันเนี้ย
เขาได้เหล้า2 ขวดได้ไอโอตินแก้วเดียว <laughs> นี่คนจัดงานนี่ป่ารักสีเกต
ถ้าพูดมาก
โอ้ยดิ
อยู่
มาเมืองจันทร์พระบานเลยอะ
หน้า
มาเมืองจันทร์ก็เจ้าตากมาเพียบเลย
ใช่ฮะมีคนศักดิ์สิทธิ์อยู่
ใช่ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็กลับบ้านดีกว่านะครับตอนนี้ก็จะ 9 โมงแล้วนะครับก็เรามาถ่ายคลิปมาแบ่งปันขำๆนะครับแล้วเดี๋ยวกลับบ้านขายไม่หมดเหลือเยอะเพราะแดดมันร้อนมากครับ
ว่าท่านให้ความรู้เกี่ยวกับชุดเบญจภาคีนะทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยผลักดันให้ไปอยู่ในชุด
นี่ไงคนดีมีความรู้มีความสามารถ
คนเดินก็ไม่ไหวแดดโคตรอบมันอยู่ในเต็นท์ด้วยมันไม่ได้อยู่ในห้างเนาะสำหรับวันนี้เราก็มาแบ่งปันคลิปตังมาฉบับ
มากไปด้วยวิชาการ
แต่วันนี้
ออฟไลน์ที่งานจันทบุรีเดี๋ยวงานหน้าถ้าผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเดี๋ยวผมจะดูเวลาว่างว่าว่างหรือเปล่าเพราะส่วนมากผมจะไม่ได้มีเวลาไปไหนเลย
นะวันนี้ทุกท่านอาจจะประสบปัญหากับ แอร์ นะแอร์ของเรานี่เย็นเชียบเลยเย็นสิเย็นจนเม็ดแอร์ตกแล้ว
ต้องนั่งเช่าพระอยู่ที่ร้านนะครับสำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศแบ่งปันพระเครื่องตังมาฉบับออฟไลน์ที่
เย็นมาก
จันทบุรีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทำไม
เยอะ
นี่
บ้านมึงมีเม็ดแอร์เหรอ
เป็นไง <laughs> ขายทั้งงานได้แค่นี้โอ้โห
แหมเม็ดแอร์เนี่ยมันเย็นมากท่านเลยนะครับ
น้ำตาจีไหล ฮะ
นี่
ทำไมอ่ะ
เขามาเดินเปลี่ยน
กลับแล้ว เอา 400,000
ใครอ่ะเหมือนกับอยากจะทัก
โอ้
ใคร
พี่ๆน้องๆนี่
ใคร
นะ
ใคร
หัวหน้าเรา
เยอะมากเลยพี่หาเลี่ยมเงินอีกเพียบเลยอะที่ผมไม่ขายอะ
ยังมีหัวหน้าอีกเหรอเนี่ย
หัวหน้าเราเลย
มีเพียบ
นึกว่าหมดไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปจัดชุดทำกินอะไรขายไอ้ที่ร้านแล้วจะบอกว่าเหมา 500,000
ฮะ อ๋อ
อากาศเอกโกวิเชียรหนุ่ม
อ๋อ
รู้จักไหมนะ
รู้
มาทำเป็นเปี้ยนเปี้ยนพอขับรถ
เอาตังมา
นี่มีอยากที่ไหนแล้ว
มีคนเหมาครับไม่ต้องกลับบ้าน
ทรมานตั้ม
มีบ้าน
ให้ขับออกมาตั้งแต่ตี
มีคนเหมาแล้ว
4
มาทำไม
มีคนเหมาแล้ว
มาทำอะไร
จริงๆนะ
พี่พายไปส่งด้วย
คนที่เขามีอำนาจในการสั่งการ
เฮ้ยเดี๋ยว
หมดครับหมดกลับบ้านได้ 300,000
ไม่ใช่ครับ
มีเรื่องอะไรเหรอ
ไอ้สัตว์ทุน 2 ล้านเย็ดแค่
ปวดเยี่ยว มันปวดเยี่ยว
พี่มาพูดเกี่ยวกับคลิปผมแป๊บนึง
อาจารย์กร
นี่ครับ
นี่
เนี่ยทนายผมนี่มือหนึ่งเหมาไปแล้ว 300,000 เปิด 400,000 ต่อแสนเดียวเป็นไง
เอิ งเอยนี่มันดีอย่างหนึ่ง อย่าให้มันกินเหล้านะ
เป็นไงไม่ต้องดูพระด้วย
สองแก้วแม่งเมาแบบคน
เดินมากระซิบหลายรอบแล้ว
อ๋อ
คิดตังค์กับพี่เขาเลยเขาเหมาผมไปแล้วผมหมดสิทธิ์แล้ว
จริงๆเราพูดถึงอ่ะ หัวหน้าเราอ่ะ
นี่นะครับสรุป
คนที่เขามีอำนาจการสั่งการเนี่ยแต่เขาไม่พูด
ไม่เหลือพระกลับบ้านเหลือนี่ตู้นี้ตู้เดียว ครับเหลือตู้นี้ตู้เดียวเลยแล้วตู้นี้ด้วยอีกเป็นล้านมันไม่ได้ไงต้องเอา
คุณรู้ไหมใคร เจ้าของหนังสืออภินิหาร
นี่พูดมาฉันรู้เลย
กลับ
ใคร